ตอนที่เตยมาที่นิวซีแลนด์แรกๆ มีคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ที่นี่มานานกว่า 10 ปีแล้วบอกกับเตยว่าเราทำงานออฟฟิศไม่ได้หรอก มันยาก เป็นงานสำหรับคนที่นี่ มีแต่คนนิวซีแลนด์ทำ ไม่จริงเลยค่ะ เตยลองมาแล้วด้วยตัวเอง งาน professional ในบริษัทที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่นิวซีแลนด์หาง่ายมาก ที่เตยเคยบอกว่าปฏิเสธงานเยอะกว่าจำนวนงานที่สมัครก็หมายถึงงานออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะ ในคลิปนี้เตยจะมาเล่าว่าแต่ละครั้งเตยสมัครกี่ที่ หายากไหม ใช้เวลานานแค่ไหน พร้อมบอก trick เล็กน้อยที่ช่วยในการหางานให้ได้งานที่ชอบค่ะ ต่อให้ย้ายประเทศมาแล้วก็ยังสามารถทำงานที่เราอยากทำได้ค่ะ ถึงแม้ว่าทุกงานที่เตยจะพูดถึงในคลิปนี้เป็นงานออฟฟิศที่สมัครและทำในบริษัทระดับ corporate เท่านั้น แต่เตยเชื่อว่าใครที่ชอบบริษัทขนาดกลางหรือบริษัทขนาดเล็ก ก็สามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ ครั้งที่1ค่ะเตยสมัครไปทั้งหมด 4 งาน แล้วก็มีติดต่อกลับมา 2 บริษัท ซึ่ง1ใน 2 งานเนี่ยเป็นงานที่มาจากเอเจนซี่ที่เตยเล่าไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเตยก็เลือกงานที่เตยหาด้วยตัวเองค่ะ อีกครั้งหนึ่งเตยส่งใบสมัครไปแค่ 3 ที่เท่านั้นนะคะ ตำแหน่งเดียวกัน บริษัทขนาดใหญ่ระดับเดียวกัน ทุกบริษัทอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน และแต่ละบริษัทก็รู้จักกันด้วยค่ะ และเตยก็ได้รับการติดต่อกลับขอนัดสัมภาษณ์จากทั้ง 3 ที่เลย โดยบริษัทที่ติดต่อกลับมาเร็วที่สุดใช้เวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงหลังจากที่เตยกดส่งใบสมัครเรียบร้อยแล้ว อีกบริษัทหนึ่งพอเขารู้ว่าเตยกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณากับบริษัทแรก เขาก็ขอเลื่อนสัมภาษณ์เข้ามาให้เร็วขึ้น และก็ด้านเป็นวันเดียวกับที่เตยได้รับสัญญาจากบริษัทแรก ซึ่งบริษัทแรกเนี่ยเป็นบริษัทที่เตยอยากร่วมงานด้วยมากที่สุดแล้ว เป็นอันดับหนึ่งในใจมาตั้งแต่แรกเลย ก็เลยตอบตกลงไปนะคะ อันนี้เกิดขึ้นภายใน 1 สัปดาห์ตั้งแต่กดส่งใบสมัคร ส่วนบริษัทที่ 3 ค่ะติดต่อมาขอสัมภาษณ์หลังจากที่เตยเซ็นสัญญาใหม่ไปแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง การพูดคุยกับ 3 บริษัทเนี่ยเกิดขึ้นภายใน 2 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ คือยังไม่ทันส่งใบสมัครเพิ่มก็ได้งานใหม่แล้วอะทริคเพิ่มเติมเล็กน้อยจากคลิปวิธีการหางานที่เตยโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนคงได้ยินเตยพูดคำว่า keyword บ่อยมาก ถ้าใครไม่ได้เจาะจงเรื่องไหนเป็นพิเศษอะไรยังไงก็ได้ไม่เลือกเนี่ยใช้ keyword ที่กว้างๆไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าพอทำไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะโฟกัสเรื่องไหนเรื่องนึงเฉพาะแบบเจาะจงไปเลย ก็ค่อยใช้ keyword ที่แคบลงมาก็ได้ค่ะ trick นี้เนี่ยใช้ได้กับทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ใช่แค่งานออฟฟิศอย่างเดียว ตัวอย่างเช่นเตยพอทำไปได้ระยะหนึ่งก็เริ่มมีความสนใจ เฉพาะเจาะจงไปที่หัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเป็นพิเศษแล้วเนี่ย ก็เลยมาถึงการหางานครั้งที่ 3 ค่ะ เตยเหลือ keyword ในการหางานแค่ 2 คำเท่านั้นค่ะ จากที่ก่อนหน้านู้นนี่มีประมาณแบบเป็น 10 ได้เลยมั้ง แล้วเตยก็แน่วแน่มากว่าถ้าในประกาศงานเนี่ยไม่มี 2 keyword นี้คู่กันเตยจะไม่สมัครงานเลย แล้วก็ยังมีเงื่อนไขอื่นๆอีกที่เตยตั้งขึ้นมาเองนะคะ เหมือนเป็นตัวกรองในการหางานให้ตัวเตยเอง แล้วเตยก็บอกตัวเองว่างานใหม่นี้ต้องตอบโจทย์ทุกข้อที่เตยต้องการ ต้องตรงตามเงื่อนไขทุกข้อที่เตยตั้งมา ซึ่งมันก็ทำให้เตยมีตัวเลือกน้อยลง ไม่เลือกงานไม่ยากจนก็จริงค่ะ แต่ว่าชีวิตก็มีอะไรมากกว่าเงินทองเนาะ และเตยเชื่อว่าถึงเราจะย้ายประเทศแล้วก็ยังเลือกได้ค่ะ บวกกับตอนนั้นเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนพอดี ซึ่งตลาดงานในนิวซีแลนด์เนี่ยจะเงียบช่วงเดือนธันวายาวไปจนถึง มกราคมเพราะว่าคนส่วนใหญ่ลาไปพักร้อนกัน บริษัทส่วนใหญ่เขาก็เลยจะหยุดช่วงตั้งแต่คริสต์มาสยาวไปจนถึงประมาณ 2 สัปดาห์แรกของเดือนมกราคม สิ่งที่เตยเจอก็คือมีแค่หนึ่งงานถ้วนที่มี2 keyword คู่กัน แล้วก็ตรงกับเงื่อนไขทุกข้อที่เตยตั้งขึ้นมาเอง เป็นงานที่เตยอยากได้มากๆ แล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่เตยอินด้วย ก็เลยส่งใบสมัครไปค่ะ ตอนที่เขาส่งอีเมลมาบอกว่าอยากจะสัมภาษณ์เราเนี่ยคือใจเต้นแรงมากเลยนะคะ ตื่นเต้นดีใจมาก อาจจะเป็นเพราะว่าชื่อเสียงแล้วก็ความใหญ่ของบริษัทเนี่ยทำให้เตยรู้สึกว่าแค่เขาอยากจะสัมภาษณ์เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้ว จะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลยก็เลยไม่ได้กดดันตัวเองนะคะ แต่ว่าก็ผ่านขั้นตอนต่างๆไป แล้วก็ได้งานนั้นก่อนที่จะหยุดยาวช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เริ่มงานใหม่หลังจากเปิดปีใหม่มา เป็นการหางานที่ลบล้างคำพูดที่ว่าช่วงธันวาหางานยาก และเป็นการสมัครงานเดียวที่ต้องการจริงๆ แล้วก็ได้งานนั้นเลย ถ้าฟังจากแค่เรื่องของเตยเนี่ย คนดูก็อาจจะรู้สึกว่ามันง่ายดีใช่ไหมคะ อาจจะเหมือนขายฝันหรือเปล่า แต่เรื่องที่เจอมากับตัวก็มีแค่นี้จริงๆแล้วค่ะ แต่เตยเชื่อว่ายังมีอีกด้านหนึ่งเพราะว่าเตยเคยไปเวิร์กช็อปหางานสำหรับคนที่ย้ายถิ่นฐานมานิวซีแลนด์ ซึ่งมันนานมากแล้วจนเตยจำไม่ได้ว่าเวิร์กช็อปเนี่ยมันเรียกว่าอะไรแต่ว่าฟรีนะคะ ก่อนที่วิทยากรเขาจะเริ่มพูดเกี่ยวกับตลาดงานแล้วก็การหางานในนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะให้คนที่ไปร่วมเวิร์กช็อปเนี่ยออกมาพูดเกี่ยวกับตัวเอง เช่นกำลังหางานอะไรอยู่มาจากไหน ต้องการงานอะไร หางานเป็นยังไงบ้างเนี่ย แล้วก็มีคนคนหนึ่งที่เตยจำได้ดีเลยคือ เขาส่งใบสมัครไปกว่า 400 งาน ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 400 400 งานค่ะ ขออนุญาตไม่บอกว่างานอะไรตำแหน่งไหนสายไหนนะคะเตยกลัวว่าบอกไปแล้วจะทำให้หลายคนไม่กล้าลอง ไม่อยากให้ปิดโอกาสตัวเองค่ะ เตยผู้ซึ่งไม่เคยมีเรื่องราวการสมัครงานแบบหว่านแหหลักร้อยใด ๆ ทั้งสิ้น ทั้งชีวิตรวมกันจนถึงวันที่อัดคลิปนี้ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่เนี่ย รวมกันก็ยังแค่หลักสิบเท่านั้นค่ะ 99 หรือเปล่า พอได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเปิดโลกมากเลยอะเพราะว่าตัวเลข 400สำหรับเตยเนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะคะ เตยคิดว่าคนที่ส่งใบสมัครไปได้ขนาดนั้นอะเจ๋งมากเลยนะคะ เตยรู้สึกยกย่องในความอดทน ความพยายามของใครก็ตามที่กำลังทำแบบนี้อยู่ สุดยอดมากจริงๆ เตยมองว่าการที่คนหนึ่งสมัครงานไปแค่หลักหน่วยหรือหลักสิบแล้วก็ได้งานเลยเนี่ย ไม่ได้แสดงว่าคนนั้นเก่งนะคะ ก็คือมองว่าตัวเองไม่ใช่คนเก่งนั่นแหละ เตยเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีโปรไฟล์เลิศหรูอะไรเลยนะคะ หรือคนสมัครงานไปเป็นหลักร้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้งานเลยไม่ได้แสดงว่าเขาไม่เก่งนะคะ แต่คิดว่าเรื่องแบบนี้น่าจะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เรากำลังมองหา สิ่งที่สนใจ อุตสาหกรรมที่ต้องการ การเตรียมตัว ความพร้อม จังหวะชีวิต ปัจจัยอื่น ๆ อีกเยอะแยะที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา แต่รู้สึกขอบคุณคนเหล่านั้นมากเลยนะคะ ที่ออกมาเล่าเรื่องราวอีกด้านหนึ่งของการหางานทำให้เตยได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วแหละว่าอาจจะมีสักครั้งในชีวิตที่เตยต้องส่งใบสมัครไปหลักร้อย แต่จากประสบการณ์ล้วนๆขอสรุปว่างานออฟฟิศในนิวซีแลนด์หาไม่ยากค่ะทำได้ ถ้าเราคิดว่าเราจะหาได้เราก็จะหาได้ค่ะ เพราะว่าเราจะพยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลา แล้วก็พยายามหาทางพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นให้ได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การที่เห็นว่าคนอื่นทำไม่ได้ ไม่ได้แสดงว่าเราจะทำไม่ได้นะคะ และทุกเรื่องที่เตยเล่ามาในคลิปนี้ไม่ต้องพึ่ง connection เลย คลิปหน้ามาคุยเรื่อง connection ในการหางานในนิวซีแลนด์กันค่ะ